อ่อนน้อย มาดูน้องเสกกับไลออนน้อยเขาหยอกกันนะครับ บักหลาย่างได้ยังนี่ฮะ ย่างได้ยัง ย่างได้ยังถามนี่ คือบ่ปาก เสกครับ คุณไปเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง ดีไหม สตึกดีไหม
ดีครับ
สนุกดีไหมเรียนอะ
เพื่อนเยอะครับ
เรียนให้สนุกครับ คำน้อย มันน้อยเด้อ ใหญ่ไปก็พออีกเด้อ โอ้ย ขี้ดื้อ คือเจ้านั่นละ ของพ่อ ของพ่อ เฮ้ย ให้ลูกแก้มเบิ่ง เฮ้ย เฮ้ย อะบัว อะบัว พ่อไปใส่ พ่อเอวเข่าอยู่ พ่อทำกับข้าวอยู่นะจ๊ะ อุ้ย สองขวัญนี่ลูกใครนี่ เฮ้ เฮ้ ข้ามมาแล้ว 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 วันนี้ เขาให้ย่าง เขาให้ย่าง เขาไม่ได้ให้คลาน เขาไม่ได้ให้เอาเข่าเด็ก เขาให้ย่าง เขาไม่เดินลูก you know เออ อันนี้เดินของอ้อนน้อยใช่ไหม เสก เสก ระวังเช็ดชูนะ เปิดแอร์แล้วบ่ บ่เจ็บเข่าติละ กะ อันย่าง ย่างลูก ย่าง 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 ย่างดู ย่างลูก ย่าง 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 ย่าง
ไลออนน้อย
ไลออนน้อยไม่เดินเลยครับ เอ้ย ทำไมที่นอนเขาสีเหลืองสวยแท้วะ ที่นอนเรานี่ โอ้ย มันคือหก มันคือหกแท้วะ บัดของผมมันคือหกแต่พี่น้องเอ้ย คิดดิเอ้ย เลี้ยงเด็กเนี่ยมันสุดๆ นะครับ
ลูกย่างแล้ว
เอ้ย ย่างมาเลย ย่างมานี่ลูก เออ เหยียบบักเสกเลยนั่น อันนี้เขาให้เอาลูกนะครับ เช็ดหน่อย ให้เช็ดหน่อยดิ วิ มากงตูดอะไรเนี่ย ทับเลย ดื้อบ่ทับเลย นี่ บ่ให้เอาขาออก บักหล้าสิแล่นไปมาหยังลูก นี่ ยิ้มเบิ่ง เฮ้ ยิงแข้วเบิ่ง มัมมา เออ เอาไปรื้อเลย รื้อเลย เดี๋ยวแม่เก็บหรอกกับพ่อเอง เออ รื้อเลย อ๋อ อย่าอ่านหนังสือ กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย เอามาให้พ่ออ่านบ่ มาพ่ออ่านให้ฟัง มาพ่ออ่านให้ฟัง เอา โอเค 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 แม่ง บัดนี้คนอ่านหนังสือออก เขียนไม่ถูกเลยนะครับ
เออ แต่
น้องรักไม่อยากเป็นยักษ์ ไม่อยากเป็นยักษ์ เออ ถูกแล้วครับ ฟังไว้นะ
เจ้าบ่หวาน
พ่อจะอ่านให้ฟังว่าน้องรักไม่อยากเป็นยักษ์ อันนี้ก็คือยักษ์นะครับ มันจะมีแข้ว โอ้ ได้ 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 จะเปลี่ยนหน้าจอให้
มาเปลี่ยนหน้าจอ
อันนี้ก็คือพ่อ น้องรักเป็นเด็กหน้าตาน่ารักยิ้มง่าย และคุยเก่ง วันนี้เป็นวันหยุดน้องรักจึงชวนเพื่อนๆ มาเล่นที่บ้านอย่างสนุกสนาน โอ้โห นี่มีเพื่อนเต็มเลย โอ้ จริงๆ นะ โอ้ อ่านหนังสือให้ลูกฟัง อีหลีนี่ ขณะที่น้องรักกำลังเล่นรถไฟคันโปรดอยู่นั้น โอ้ สุดยอด โอ้ เพื่อนคนหนึ่งเห็น ก็อยากเล่นกับบ้าง โอ้ เออ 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 อ่านผิดอีก เออ อ่านมาถูก แต่น้องรักรู้สึกห่วง รู้สึกห่วง รู้สึกหวง <laughs> ผู้อ่านมาถึงลูก เออ แต่น้องรักรู้สึกห่วง เออ รู้สึกหวงนะครับ แหม เดี๋ยวนะ มันนึง อ่านยังไม่ออกเลย รู้สึกหวง จึงไม่ยอมแบ่ง เอาหนีเลยว่ะ ทีนี้อ่านมาฟังแล้ว เออ ตกลงพ่ออ่านหนังสือไม่ถูกนะครับ ก็เลยหนีไปละ เออ สบายเนาะ หมู่สูเกิดมานี่ กำลังแบบบ่นให้ลูกอยู่ว่า สบายจังเลยนะ พวกเองเกิดมานี่ วู้ฮู้ เอาเล่นไป อะไรครับเนี่ย โต๊ดแตกสะดอกแปด โอ้โห อันนี้คือเราเป็นหน่วยอะไรนะ เราเป็นหน่วย <coughs> หน่วยแบบ หน่วยอะไรนะ หน่วยเลี้ยงเด็กนะครับ ตายแล้ว ไลออนบอกเล่านิทาน นิทานตกนะครับ โอ้ย ย บ่คือดอกพะเสียนะ ปะจ้า เออ เออ อย่าตี อย่าตีพ่อลูก มันบ่ดี เอ้ย โอ้โห ถีบทั้งเตะ โอ้โห เชื่อแมวไปแล้วค่ะ เอา จะเอาเล่มไหนอ่านอีก มาเลย จัดมาเลย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเอง เอามาอีก เอาภาษาอังกฤษไม่เอานะ โอ้ W you know W เออ อ่านว่าอะไรอะ W A N D อ่านว่าอะไรอะ ไม่รู้หรอก วิท
เวท
อะไรนะ วิท
เวท
ใช่เหรอ
เวท
ไม่รู้ครับผ่าน เอามาไหมเอามาไหม คำนี้พอบ่ฮู้พอขอผ่าน โอ้ บอกว่า 30 30 ตอนที่ครูบอกว่าเวลาพูด 30 you know 30 แลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออกมาเร็ว เอาบอกยากแถบอันนี้ไหม แลบลิ้นออกมา 30 อุ้ยไปโดนหน้าลูกเฉยครับ 30 30 อ่านว่า 30 นะครับผม
31
คันว่าเป็นคนลาวนี่ คนอีสานนะเขาจะพูดเลข 8 ไม่ชัดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะผม แปด เฮ้ย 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 เอาเต้น เอา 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 โอ้โห แปดนะครับ แปด บัวชอบภาษาอังกฤษแน่เลย ไลออนถามแรปทำไมว่า 30 นะครับ แปด เฮ้ย เฮ้ย บักซิดมาแล้ววะ ซิดได้เบิ่งน้องได้ซิด โอ้ บ้านนี้มีแต่ลูกชาย พิมพ์ยังไม่ถูกเลย เออ มันก็น่ารักนะเด็ก โอ้โห ตบหัวอีกแม่ นักเลงของวะ นี่คือพ่อมึง
น่ารักเหรอ
เออ เด็กน่ารักเหรอ ไปหาพี่สิทธิ์แล้วครับ พี่สิทธิ์มารับน้องไลออนหน่อย โอ้โห สิทธิ์ เฮ้ย จะ เฮ้ย จะ เฮ้ย
โอ้ สิทธิ์มาเนี่ยนะ อะไรมันออกอะ
เอา อุ้ย ยืน ยืน ยืน
เบาได้เบา
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องก่อน
ซิด ซิด ซิด
จุ๊บ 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 เออ จุ๊บ เออ จุ๊บเนาะ จุ๊บ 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 จุ๊บ
พ่อสิงห์สั่งกับข้าว เดี๋ยวไลฟ์สดนี้เสร็จนะครับ อีกประมาณ 3-4 นาที เดี๋ยวจะไปดูกับข้าวนะ
ยี่ เนี่ย
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว วันนี้ ผมทำหน้าที่เลี้ยงเด็กนะครับ
โอ้ย
โอ้ กล้องผมไปละ
ยี่
นี่ผมเลี้ยงเด็กนะ เลี้ยงไอ้สิทธิ์ไอ้เสกเนี่ย แบบ ไอ้เสกมันจะแบบเป็น ตอนเด็กๆมันจะเป็นของขึ้นนะ มันจะทำท่าแล้วก็ อย่างเงี้ย เอาอีหลี ถ้าทุกวันนี้มีกล้องวิดีโอนะ พี่ถ่ายให้ดูเลย ทำเงี้ย แล้วมันก็มากอดพี่ครับ แล้วสิงห์ชอบจะเอาอะไรไปเขียนตัวน้องเล่นนะ เขาเรียกว่าสักยันต์ให้น้องอะไรเงี้ย เอาละ โวยวายดีเถอะวะ อันนี้นะครับตอนเช้าก็จะเอาไลออนน้อยเนี่ยไปฝากไว้กับป้าของเจออนนะครับ ก็จะเลี้ยงเขาก็จะเลี้ยงถึงตอนเย็นก็รับกลับมานะ เพราะว่าอ้อนก็ไปสอนสิงก็ถ่ายวิดีโอขายของอะไรของเขาไปแหละตามภาษาเขาเสร็จก็ไปเรียน
เงี้ยวเกาหลี
ปาด
ตายอยู่ เออเออเออกรอบเสียงจิกผมจิกผมมัน
อะไรนะครับ กระดิ่งน้องดาว กระดิ่งน้องดาว 5,950 ครับ 5,800 นั่นไม่ใช่นะครับ แกพิมพ์มาล่าสุด 5,950 ห้องกันยังล่ะ ดูนะครับเขาแกล้งกัน เชือกบัวได้ 3,100 มั้งครับ
จุกมันน้องน้องมันจุก
โอ
จุกย้
ผู้ใด
โ
ัง
ว่าโล
อ้บะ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 โอ้บะบะ
โอ้ผู้ใดว่าบักลาโอ้ห้องแล้วห้องแล้วผู้ใดว่าบักลาไหม
บะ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 
เสกเสกเสก
อ่ะกินนมกินนมกินนม
ผู้ใดว่าบักลา
เออจ้ะจ้ะ
กินนม กินนมบักเสกมีนมบักซีมีนมเนาะวะ
พระเจ้า
โอ้ตกตกตกโอ้โอ้ผู้ใดว่าบักลาเธอผู้ใดว่าบักลาโอ้รัตนาสร้างแต่วะ
อาจารย์อ่ะแบบ
โอ้บักลาเฮนมบ่ลูกโอ้อีหยังครับห้องให้หยังครับลูกหิวนมบ่
ขึ้นมึงเท่าไหร่
ดี
พระเจ้าทำไมคนดูเยอะกว่าผมอีกอะ
แสดง โอ้
โอ้ยปากกระดิ่งเลย
ตลกซื้อตลกซื้อ
โอ้
ตลกซื้อ
โอ้อยากนอนบ่หิวนมบ่ลูกหิวหยัง
สักดอกมึงอีกสักดอกนะ
มักกินนมคักแท้เหมือนกันโอ้ยมันจะกิ่งตกเลย
เย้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 อาจารย์เอ๊ะปะทำไมจ้า
เป่าเลยเป่าเลย
นี่ตลก
ป้าไปทางนอกว่าไปกินนมบ่ลูกโอ้โห
เดี๋ยวเบาอยู่
อีหยังวะท่านเห็นหยังอยู่
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เออมักย่องแท้มักย่องแท้
ติ๊ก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 เฮ้ย
ไปแล้ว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 
ได้ ได้
ไปแล้ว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 โอ้ตู่ยังพอมันขึ้นใหญ่หน่อยนะ
เออ
เอา
เตียง
เป็นว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดคลิปต่อไปไปดูว่าสิ่งทำกับข้าวเสร็จหรือยังครับ สวัสดีเฮ้ยเฮ้ยบักบัวบักบัวบักบัวมาสิไปลักของมึงใส่รหัสยังไงนะฮะ
กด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 
ฮะบัว
กดกดกด
ใส่รหัสบ้างลูกเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจำได้ว่าเมื่อคืนพอใส่รหัสยังไว้วะ
ลักกันหน้าสองสอง
ลักก่อนหน้าวะรหัสพ่อนี่ยังวะโอ้โห
อยากตู้ซีฟขอ
<laughs> บ้านนี้เราไงเฮ้ยซื้อให้สักตู้หนึ่งสิ
เอาบอสมีตูนอน
เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่
ฮะ
อะไรดีนะก็วงจรปิดไว้ในตู้เซฟนะครับ พอโจรเปิดมาก็จะเอเจอ อันนี้เขาเพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับเขาโทรมาหาผมว่าฮัลโหลครับ มาส่งของครับ จากอะไรนะ จาก Global ครับ Global ก็เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ Global ผมไม่สั่งอะไรไว้เหรอครับที่พี่ไปสั่งตู้อะไรไว้สักอย่างผมไม่ได้สั่งนะครับผม ดูนะครับเราแวงกันทั้งบ้านเลยฮะ สวัสดีครับถามว่าในนั้นมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกครับก็ซื้อไว้เฉย
ซื้อมา
สวัสดีครับ เฮ้ยต้องคิดหนักแหละถ้าจะเอาไปเนี่ย ยกไปไม่ไหวหรอก
คิดบอกว่าไม่ได้